ถึงคิวของซีรีส์ขึ้นหิ้งอย่าง Ashes of Love มธุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้างแล้วนะคะ มือใหม่หัดดูซีรีส์จีนก็ต้อง say hi กับเติ้งหลุนจ้ะ หล่อเหลือเกินพ่อเอ้ยอะแต่ต้องยอมรับนะคะว่าเริ่มแรกเนี่ย เราดูเพราะว่าเรื่องราวมันน่ารัก คือเปิดเรื่องมาเนี่ย แม่ของนางเอกก็คือเป็นเทพบุปผา โต คือเปิดมาปุ๊บแม่ตายเลย คือก่อนตายเนี่ยแม่ก็สั่ง and the แก๊งบุปผานะ บอกว่าเธอ ลูกสาวของฉันเนี่ย เธอจะต้องให้กินยาไร้รักนะ ลูกสาวฉันจะต้องไม่มีความรัก เพราะฉันได้ล่วงรู้ถึงอนาคตแล้วว่าลูกสาวฉันจะต้องมีเคราะห์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วก็ต้องให้อยู่ในปราการแก้วไม่ต้องไปรับรู้โลกภายนอกใดๆ นางเอกก็เลยเติบโตมาด้วยความรักของบรรดาเดอะแก๊งบุปผาทั้งหลาย แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซียนองุ่น แต่โชคชะตาน่ะเธอ มันไม่สามารถที่จะขีดเส้นกั้นได้ อยู่ๆก็มีนกตัวหนึ่งหล่นตุ๊บข้ามปราการนั้นมา นางเอกก็เลยไปเจอแล้วก็ดูแลว่าแบบอุ๊ยตายแล้ว นกตัวดำปิ๊ดปีเลย พยายามไปเลี้ยงดูประคบประหงมนู่นนั่นนี่ จนสุดท้ายนกตัวนั้นนะก็คือพระเอกเธอ เพราะว่าพระเอกอะโดนลอบทำร้ายมา แล้วเขาไม่ใช่นกจ้ะเธอเขาเป็นเทพ ประเด็นก็คือว่านางเอกกำลังจะกินพระเอกแล้ว เพราะว่าด้วยความที่แบบเข้าใจว่าจะช่วยไม่ได้แล้วไง ต้มน้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าพระเอกฟื้นจ้ะ แล้วพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บนางเอกตกใจ ถามว่าตกใจอะไร อวัยวะในร่างกายมันไม่เหมือนฉัน มันมีบางส่วนยื่นออกมา <laughs> นางเอกจะตัดให้ <laughs> เดชะบุญที่พระเอกมีสติครบ ก็คือดูแล เนี่ยเห็นไหมเรื่องเริ่มมามันก็ตลกแล้วอะพระเอกก็เลยหาย พอหายเสร็จปั๊บพระเอกจะกลับบ้าน นางเอกก็เลยบอกว่าเธอพาฉันไปด้วยสิ ฉันนะอยู่ที่นี่แล้วเบื่อจะตายอยู่แล้ว พระเอกก็เลยตกลงใจพานางเอกไป เพราะเห็นว่าช่วยชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ย เอาใส่แขนเสื้อไปค่ะ เหาะไปเสร็จปุ๊บก็คือไปสวรรค์ไปบ้านเนาะ พอไปบ้านเนี่ยก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยไปอยู่กับพระเอก แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่ใน ซึ่งตอนแรกที่ไปอะทุกคนอะจะเข้าใจว่านางเอกอะเป็นผู้ชาย เพราะว่าการแต่งตรงแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เห็นถึงความน่ารักใสๆแบ๊วกรุบเจอกันแล้วรู้สึกว่าเป็นรักแรกปิ๊งเลยอะก็คือเซียนปลาน้อย ก็คือหลัวหยุนซีน่ะเธอ ซึ่งเซียนปลาน้อยเนี่ยนะเขาก็รู้สึกว่าถูกตาต้องใจนางเอก แล้วเซียนปลาน้อยกับพระเอกอ่ะเป็นพี่น้องกันแต่เป็นพี่น้องคนละแม่ แม่ของพระเอกอ่ะร้ายมาก เดี๋ยวตอน EP หลังๆนะเธอโอ้ยอยากจะแจกบัตรทุบหลังอีแม่มันมากเลย เอ้าแต่ว่ากำลังจะหมดเวลาของคลิปแรกเนาะคือสำหรับ part แรกนะมันจะมีความสนุกก็คือว่าตัวของพระเอกเนี่ยก็ไปสืบสาวราวเรื่องจนเจอว่าเอ้าฉันกำลังมีใจให้กับนางเอก แต่เข้าใจว่านางเอกกับตัวเราและตัวหลัวหยุนซีคือเซียนปลาน้อยเนี่ยเป็นพ่อเดียวกัน เราเป็นพี่น้องกันเรารักกันไม่ได้ว่าซ่านเอาแล้วเขารักกันได้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมคลิป2เนาะ